อย่างฉัน แม้ว่าเธอ ไม่คิดมองกัน ก็ให้โอกาสฉันสักหน่อย แม้ว่าคนที่มาชอบเธอ จะเสนอสักกี่มากน้อย เปิดให้ฉัน เข้าไปสักหน่อย ในหัวใจเธอ แม้เส้นทางของเราต่างกัน แม้ว่าฝัน ของฉันติดดิน แต่ก็พร้อม จะโบยบิน ไปสู่เธอ แม้ว่าคนที่มองเข้ามา จะว่าบ้า ว่าเพ้อ ไม่ค่อยเจียมที่หมายปองเธอ ก็ไม่เป็นไร
สวัสดีครับร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาขีนครสวรรค์นะครับ
ก็เพราะว่าฉั นชอบเธอ
จำหน่ายและติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ครับ
ตั้งแต่แรกเจอแต่ไม่กล้าบอก
ชุดลำโพงบลูทูธชุดคาราโอเกะนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาชม
กลัวว่าเธอนั้นจะมาหลอกคนมันนอกเยี่ยงฉั
อีกหนึ่งชุดครับสำหรับ สาย DIY นะครับพกพาเสียงดีๆนะครับใสๆเบสนุ่มๆนะครับ
น สมมุติเอานะ
อันนี้เป็นรุ่นระบบ
ฝันเป็นจริง
2.0 นะครับที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับล่าสุดเลยตัวนี้
ก็แบบว่าเธอมีใจ
เพิ่งเสร็จหมาดๆครับ
ให้กัน
เอามาถ่ายให
ข้นาดแค่คิด
FC หรือเพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับ
หัวใจ
ตัว
ยังสั่น จริงๆนะเธอ
นี้ยังไม่ได้ประเมินราคาขึ้นมานะครับแต่คาดว่า น่าจะอยู่ ประมาณ 1,700 1,800 นะครับสำหรับตัวนี้หรืออาจจะประมาณ 1,990 นะครับประมาณนี้ เป็นรุ่น DIY ที่เรากำลังผลิตออกแบบขึ้นมานะครับตัวนี้สมบูรณ์แล้ว1ตัวนะครับมาเทสให้ฟังก่อน ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับสำหรับสายพกพา น้ำหนัก กำลังดีครับไม่หนักมาก หิ้วได้สบายพกพาได้สบายครับขนาดก็ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เด่นเลยคือเบสค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับตัวนี้ นุ่มแล้วก็เสียงคมใสดีนะครับตัวนี้สำหรับรุ่นนี้นะ
ก็เพราะว่าฉั
ก็
นชอบเธอ
รายละเอียดก็จะเป็น
ตั้งแต่แรกเจอแต่ไม่กล้าบอก
เดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดกันเลย รายละเอียดก็ตัวนี้ผมใช้
กลัวว่าเธอนั้นจะมาหลอก
แอม ZK 502 นะครับเป็นวอลตัว volume เดี่ยว ระบบ 2.0 นะครับบลูทูธ 2.0 volume เดี่ยวแล้วก็ แอมตัวไม่ใหญ่ครับแอมตัวนี้ตัวแค่นี้เอง
ก็แบบ
เป็นแอมชิปดิจิตอลนะครับตัวแค่นี้เองระบบ 2.0 นะครับเป็น ZK 502 ตัวนี้
หัวใจ
แล้วก็
ยัง
ตัวนี้ผมใส่ไฟเป็นไฟ
เธอ
1ตัวเอาไว้ให้ลูกค้าดู แสดงสถานะ
แม้เส้นทาง
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น volume ใหญ่สีทอง
ของเราต่างกัน
ที่ใส่ให้
แม้ว่าฝัน
รายละเอียดของดอกก็
ของฉันติดดิน
จะเป็นดอก full range 3 นิ้ว
แต่ก็พร้อม
2 ดอกนะครับ
จะโบยบิน
เป็นดอก full range 3 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็จะเป็นแหลมโดม
ไปสู่เธอ
1 คู่ แล้วก็คำนวณสูตรตู้ขึ้นมา ด้านในก็
เพราะว่าฉั
จะมีแบตเตอรี่
นชอบเธอ
4,000 มิลลิแอม
ตั้งแต่แรกเจอแต่ไม่กล้าบอ
1 ชุดนะครับ ตัวนี้กระแสไฟจะอยู่ที่
ก กลัวเธอ
12.8 ที่ทำไว้นะครับ
นั้นจะมาหลอก
ด้านข้างก็จะมีหมุด
คนมันนอกอย่างฉั
ทองใส่สายให้
น
แล้วก็
โอ้
จะเป็นหูหิ้วแบบนี้ให้เลยนะครับเนี่ย
ย สมมุติเอานะว่าฝันเป็นจริง
แล้วก็แล้วผมพามาดูด้านหลัง
ก็บอกว่าเธอ
ด้านหลังก็จะมีรูชาร์จ 1 รู แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดระบบไฟ แล้วก็ด้านหลังจะใส่เป็น passive นะครับ passive เสียงเบสตัวนี้อีก1ตัวขนาด 3 นิ้ว ก็ถือว่าออกมาสมบูรณ์นะครับตัวนี้ ขนาดไม่ใหญ่มากกำลังดีนะครับ ถือว่าไซส์กำลังสวยเลย ตัวนี้ก็ราคาผมยังไม่ได้ประเมินนะครับ แต่คาดว่าน่าจะอยู่ใน rate ประมาณ 1,900 สำหรับตัวนี้ เดี๋ยวได้ราคาแล้วจะ ลงให้ดูอีกทีนะครับสำหรับรุ่นนี้
หลายคน
เป็นระบบ 2.0 ครับตัวนี้เดี๋ยวผมมาให้ลองฟังเสียงหน่อย เบสถือว่ากระแทกใช้ได้เลยครับตัวนี้ เบสออกดีครับ
แม้ว่าเธอ จะไม่เชื่อใจ หน้าตาร้ายๆอย่างฉัน แม้ว่าเธอไม่คิดมองกัน ก็ให้โอกาสฉันสักหน่อย แม้ว่าคน ที่มาชอบเธอ จะเสนอสักกี่มากน้อย เปิดให้ฉัน เข้าไปสักหน่อย ในหัวใจเธอ แม้เส้นทางของเราต่างกัน แม้ว่าฝัน ของฉันติดดิน แต่ก็พร้อม จะโบยบิน ไปสู่เธอ แม้ว่าคน ที่มองเข้ามา จะว่าบ้า ว่าเพ้อ ไม่ค่อยเจียมที่หมายปองเธอ
ก็คอยชมติดตามได้นะครับสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวผม จะทำออกมาขายเร็วๆนี้นะครับราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ 1,900 นะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้ประเมินราคา ที่ชัดเจนอีกทีเป็นตัวทดลองตัวเทสที่เพิ่งทำเสร็จขึ้นมานะครับรุ่นนี้ ก็สำหรับสาย DIY นะครับอยากได้แบบไหนก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ร้านอาร์มออโต้ซาวด์นะครับ เบอร์โทร 0639198785 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ อาร์มออโต้ซาวด์ไว้ด้วยนะครับหรือ ช่องทาง YouTube นะครับช่อง อาร์มออโต้ซาวด์นะครับเข้าไปชมรีวิวสินค้า หรือรีวิวตู้ของทางร้านได้เลยนะครับ ก็ถ้าไม่พลาดการติดต่อก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่องทาง YouTube ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เข้ามาทักทิ้งข้อความไว้คุยกับผมในเพจได้เลยนะครับ หรือก็ถ้างานด่วนโทรสายตรงก็เบอร์โทร 0639198785 เลยนะครับ สวัสดีครับ